สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ ครับมื้อนี้ก็ มาเลาะหาไซเบ็ดครับผม มาไหมเก่าที่เฮามาตะกี้แล้วครับโดนแล้วเฮาบ่ได้มาอีกประมาณเดือนหนึงเหรอ มื้อนี้ก็เลยมาลองอีก
สวัสดีครับ
ครับพานนบใส่ห้าก็แล้วครับ มากับพานแหงครับผู้หนึงมาสามคนครับมื้อนี้
สามคน
สามคน
ไอ้เพิ่นเสาเวียนเน้นน้อยแล้วครับมารอเพิ่นหัวโล้นครับ
ครับมาลุยครับมื้อนี้ก็มากับพร้อมกับเบ็ดโฟมแล้วก็เหยื่อใส่เดือนนี่เราครับ ช่วงนี้บ่มีเหยื่อหยังหรอกครับเล่นเหยื่อใส่เดือนอย่างเดียว
มาตรฐานสากล
มาตรฐานสากลโลก เหยื่อขอบจักรวาลเพิ่นว่า อ่ะเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับว่า ว่าสิใส่ได้หลายปานใดมื้อนี้เบ็ดเอามาหลายอยู่ครับเบ็ดแต่บ่ฮู้ว่าสิใส่ได้หลายปานใด นี่แหละครับผม หมายเฮาครับ นี่แหละครับพานนบไปทั้งพุ่นครับมื้อนี้ พานนบสิจัดไปริมครับ สายริม เดี๋ยวผมสิลุยกลางครับ ล็อกกลาง
กลางยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวพานแหงก็สิ จัดไปทั้งนั้นครับ คู่กันไปเลี้ยงกันไปนี่แหล้วครับขึ้นในพูน ขึ้นในพูนแล้ว ยาวขึ้นในพูนแล้วครับ ลุยไปในกลางเลยครับเพราะว่ามันบ่มีคันหน้า อันใดครับ เมียนบ่
หิวเจ้าไว้กัน
ฝาห้องหิวเขา โอ้ยฝาเอาเงียไปให้สัน พานนบว่าปลาเอวกินเขาแล้วครับ บรรยากาศค่ำๆครับ หาโมงกว่าแล้วครับตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเฝ้าใส่เบ็ดไหมครับพี่น้อง ครับผม เบ็ดเท่ากับจะเป็นเบ็ดโฟมเนาะ จะมัดใส่ต้นหญ้าไว้ครับ ย้อนเหยื่อครับ นี่ครับ เหยื่อใส่เดือนครับ ย้อนลงน้ำไปเลยครับผม อ่ะหลังแรกเรียบร้อยครับเดี๋ยวลุยต่อครับผม ครับผม ก็เริ่มสีมืดแล้วครับ <laughs> ไฟก็บ่ได้ลงมาครับพี่น้อง ใส่ได้ซ้ำใดก็สิซ้ำนั่นแหละเด้อบัดนี้บ่ได้เอาไฟลงมานำ แต่ตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วประมาณสามสิบหลังครับ อ่ะเดี๋ยวลุยตอนครับก่อนมันก่อนที่มันสีมืดก็นี่ นี่นะครับพื้นที่เฮา ครับ ลุยในน้ำเลยครับ บ่มีขั้นหน้าครับ ก็ใส่เบ็ดแล้วแล้วครับพี่น้อง
หามันเฮียมันเฮีย
<laughs> ไล่ขึ้นมาเหมือนกันก็ได้ปลาค่อน้อยสองตัวครับแต่ก็บ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งดอกมันหน่อยเนาะซัมโป โป้นี่ <laughs> เนาะเดี๋ยวรอรุ่นพุ่นละครับลงไปยามพุ่นละครับ
เออต้องพยายามเรื่องเขา
เดี๋ยวนั่งเศร้ามีแห้งอีกหน่อยกัน ก็
โน่นนกแล้วคนที่คัก
มืดแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งครับผมใส่เบ็ดแล้ว
นานหรอวะ
เจ็ดโมง
เสียบไปหลังบ้านนะแต่ยุดกับตะเรื่องกันเล่นเลยที่บอกคักโอ้ยวัน
ไปครับพี่น้อง ลงไปยามเบ็ดครับรอบแรก อาจารย์พานนบเล่าหัวจะขึ้นมาเลยครับแต่ว่าหมดผมขึ้นมาก่อนก็เลยสิลงก่อนครับ พอดี <laughs> พานนบกับสิยามมือกันเลยครับไม่บ่ยอมเสียเปรียบหมู่ดอก เอ้ยนี่สะพานหัก โอ้ ไปแล้วครับปุ่นเป้าหมายเฮา ไปครับไปรุ่นไปเบิ้งน้ำกันครับผมว่าสิมานเฮามานสิมีเตรียมมีโตใหญ่ๆงามๆให้เบิ้งบ่ พี่น้องพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้วโตปลา อือ อือดึงมาก่อน นี่มาแล้วครับแต้มแรกแหกมานครับพี่น้อง หลังจากที่ยามเบ็ดมาตั้งหลาย
มองเอาไอ้เอานี่เด้อปลาไหล ถอยดันไปตุ่มเบ็ดนู่นน่ะ
ใส่งามๆครับ อ่ะเก็บกันครับผม ครับ มาอีกแต้มหนึ่งครับผม คอ ใส่งามๆครับ ตายเบิดเลยครับ ครับผม หลังนี้มีอาการครับ เสียกเป็นสีตึงๆเข่งๆดึงไป โอ้ย น้ำตื้นปะนี่ก็มีติปลาแนวเนี่ย ปลาตรอง ปลาตรองครับพี่น้อง ว่าน้ำตื้นๆว่ายังมามีปลาแนวนี้อยู่ เนาะเอาคือเก่าเหรอครับ เก็บกันครับผม อันนี้มีอาการครับ เดี๋ยวหาตัวกัน โอ้ปลา โอ้ ครับตัวปลา <laughs> โอ้ อ๋อ ตื่มกันไปครับ มีอาการอีกครับพี่น้อง เอ้ย ใส่ตัวปลาโอ้นี่ตัวปลา <laughs> เอา นี่มีแต่ใส่นี่แหละครับผม เนี่ยเอาพอไปตากแดดครับ ปลาแดดเดียวครับผม ยามผ่านไปมันย่างไปได้สองหลัง เอา กินน้ำก้นเลยครับ
แกน้อยบ่
มาลุ่นเบิ้ง โอ้ ปลาดุกครับพี่น้อง
เจ้
ใส่งามๆครับผม
เอ้ย
นี่
ยมเฮ่เฮ่เลยเว้ย
นี่นี่ปลาดุกใส่งามๆเลย
ไปโอ้ยมเป็นพ่อหนุ่มมวนนะ
ขอเก็บกันครับผมใครเนี่ยอยู่ได้เตรียมซับนี่ก็เดิน
ขันบ้านงบดีตัวนี้ทึ่งนี่ใหม่มันมันนิ่มเนาะ
อืมเอาแล้วครับอู้ เห็นไหมครับพี่น้อง
นี่มันนิ่มนี่หัวหน้า
จะโด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเจ้าเจ้ายับพันกัน
จะโดไงครับจะโดไง
อย่าฝ่ามาพันก่อใหม่ตัวเว้ย นี่มาพันก่อใหม่ เบิ่งได้ นี่
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ติดเงี้ยงอยู่หน่อยๆพอดีเลยวะ
ครับ โอ้ จะโดไงครับพี่น้อง อยู่ในร่องโอ้ขันแมน
ป่ายัง ป่ายังกินวะ
ขันแมนปลาคอนี่
ไม
เออ่ กินเขียดบ่
บอแต่ว่า เนี่ยนั่นเห็นมันกี่กี่เย็นเด้ มันที่สวบเปิดป่าป่ากินแล้วมันจะมาสวบป่าวะเนาะ เห็นบ่คิดว่า
มีโอกาส
อ๋อตัวใหญ่มันนี่ตัว
ประมาณสองโลแล้วครับตัวนี้
บ่ตายเด้
<laughs>
ถือแบบเห็นบ่ เนี่ยเบ็ด
เอ้ย
เบ็ดอยู่มินมินเอง
เบ็ดยืนมิน
ถ้าเข้าไปเลิกขาดแท้เนาะ
เมียน
เดือดได้สิหน่อยนึง
<laughs> นี่มันกินมาถือเสียก
อืม กินถือเบ็ดพอดีเลย อืม กอกอปากพอดีนี่ ต้มแซ่บ
ครับผม ชะโดครับ ชะโดไงครับ โมโหว่ากินยังยังกินขี้เดียนให้กินยังครับ
ถามพระผู้ใส่
<laughs> ประมาณสองโลครับพี่น้อง อยู่เสย โอ้ แต่ว่ามันมันบ่ได้ของได้ค่าหยังครับมันก็เลยอยู่ถึงมันหัวตะกินน้ำ เอ้าลงถังไว้นี่แล้วครับ
ฝนตกทีเดียวใจออก ต้องบริเวณไต่เนาะ
เนาะแข็งจะได้เหรออาจารย์ <laughs> ปลาดุกครับผม มันตายง่ายเถอะ
เนาะ
แต่ถ้าถือเลี้ยวก็ไปเอานั่นไหม
น่าเสียเลยนะ
หอยไงครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ก็หลายมันนั่นบ่
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
สมกับไอ้รอบแรกไม่ได้ยามอยู่เนาะ
สิบสอง
เอ้ยปูใส่ฝนครับเฮา
สิบสาม สิบสี่
โถ่
สิบห้า สิบหก
โถ่
สิบหกตัวแล้วครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าหัง
จะรุ่นใส่
ตัวปลา
งามๆเด้
<laughs> ตัวปลามีแต่ใส่นี่แหละครับพี่น้อง สิบหกตัวแต่ว่าตัวปลามีแต่โอ้ย กันแม่นตัวใหญ่นี่ไพ่เซ่เลยครับ เอ้า ตัวน้อยก็กินตัวน้อยนี่แหละครับ ปลาแดดเดียวกำลังดีเลย ใส่ปลาเค็มครับผม เอาไปเฮ็ดปลาเค็มปลาย่างครับกำลังงาม อ่ะรอบแรกครับผมกับมันอยู่ เดี๋ยวใครรอรุ่นอีกรอบสองครับมื้อนี้นอนขึ้นสอดแจ้งหมดแล้วผมว่า ฝนก็ตกค่ำบัดนี้
ใส่อัก
มีประกันภัย
ปลาคั่วเรียบร้อยครับผม ข้างหม้อครับ
นี่แหละแนวตักน้ำห้องครับ แนวล่าง
จัดเมนูครับพี่น้อง
ใส่เกลือครับ อืม อย่างมันมาแซ่บสิใส่อีกก็ได้เกลือไอ้เกลือผมมันนัว
โอ้เขียนว่า
เกลือ
เครื่องลงหม้อเรียบร้อยครับ รอหม้อเดือดบัดนี้ เมนูครับเมนูมื้อนี้ก็ต้มปลาครับผม ลงทงลงทาอากาศเย็นๆ
ตื้นน้ำปลาอีกหน่อยครับ
ฝนตกลิ่นลิ่น ปลาทาใส่น้ำปลา โอ้ย
ไปไหลก็นี่ว่าเลยครับ เป็นที่ได้
ฝนตกลิ่นลิ่นอากาศเย็นๆต้มน้ำสดร้อนๆเลย
เพิ่นว่า
อืม
เป่าเป่า เนี่ยเขาก็รับดิ
ก็ได้
อาคม โอ้ยโอ้ย เป็นได้ส่งตัวแทนเพิ่นไป
ตัวอย่าง
ฮะ
โอ้
โต๊ะแล้วนี่ใส่ทางบ้าน
หม้อเดือดแล้วครับพี่น้อง
เจ็ดพัน
ปลาลงอยู่เป็น
อีโหลดเนี่ยมันหา ถือของหัวหน้านกหัวหน้าวะ
คอลงไป ปลาไหลครับ ปลาคอตามลงไปอีก เอียนครับอันนี้เอียน ปลาตอง ปลาดุก ครบทุกปลาเลยพี่น้อง เต็มหม้ออาเนี้ยบัดนี้ ครับ หยอดผักติ๋วลงครับพี่น้อง ว้าย โอ้ไฟกระแดงดีครับ โอ้เป็นแต่หม้อเดือด ต้มปลาครับ โอ้ว่าเป็นตะเสียบอยู่ได้ไหมนี่ ซิมเมืองแล้ว มาใส่เบ็ดก็กินข้าวปลานี่แหละครับกินข้าวทง
อืม
โอ้ยเห็ดละโงกเสียงเขามันเป็น
โอ้ใส่ เนี่ยเห็ดละโงกโอ้
ก็เป็นใครเนี่ย
นะ เห็ดละโงกกำลังเป็นไข่ครับ กำลังเป็นจี
เมื่อก่อนเอาไปเครื่องตา โอ้เสียบเลยเหรอนั่งเฮ็ดงานเลย ซิมมืออาจารย์นั่นน่ะ
หืม ซิมเห็ดอ่ะ
พี่พวนบ่
เออ ลองมืออาจารย์แห่งบักยังไหลเลย
นี่เขาเอิ้นอีหยังพี่พวนบ่
อืม คนสัก
ฮะ
คนสายก็ก้นคกเอ้ก้นคกสีแดงด้วยเนาะ
อืม หวานตุล่ะ ผลไม้ป่าหายากเพิ่นว่าถ้าบ่เข้าป่าบ่ได้กินเด้น
หวาน กันมือสุดนะ โอ้ยเอาให้อีกหน่อยนะว่าเป็นเกียรติวงศ์ตระกูล
อยู่เดี๋ยวกินข้าวก่อนของหวานกินก่อน
บ่คำ
ของหวานเลย
บ่คำเดียวคำเดียว
ของหวานกินนำก้นเลย
อืม
แต่คำเนี้ย
เดี๋ยวยังแซ่บนะ จิ๋ว เพราะว่าตัวนี้ก็คือ กินข้าวกันนะนะ กินของหวานตบไทย
เอ้าเปิดได้ดังไปตรงนี้
มันมีคนไทยมาผู้เดียวตอนนี้
เป็นได
แซ่บแล้ว
อ้ายมันหวันแล้วครับ
มันเย็นบ่ เลิกเลยได้ป่านนี้
โอ้ยก็บ่เป่าจักหน่อยเนาะ
เห็นมันบ่มีไอนะ
โอ้
แซ่บเพื่อน หอยต้ม
เห็นเห็นว่าบ่ไอคิดว่ามันบ่มีพิษสงหรือมั้งสนับ
เฮ้ยจะมาแซ่บ
ใส่เข้าไปฮ้อนครับ
เขาจิ้วแซ่บว่ะ
ผักติ้วอะ
อืม
เข้าท่าละ
เนี่ย เท่ค่อยคั่วเห็นหยังปลา
กินมามากินมาอีนี้อีนี้ขอท้ายนี่คนน่ะ
บ่ต้มแต่บักติ้ว
มันสมอำลำดีแท้ว่ะ
เนาะแต่นะ
ซ้ำข่อย
อุตส่าห์
บ่
ต้มซ้ำข่อยต้มเป็ดใส่อันใบบักเขียบแล้ว คนไทย
อุตส่าห์คั่วคั่วปลาจนว่าที่บัดนี้ว่า
คนไทยมากินแล้วกินแต่ใบบักเขียบเขาว่าใบอะไรมันอร่อยจังท่าน เขาว่ามันแมนอยู่บ่มันใส่ได้อยู่บ่ <laughs> โอ้ยปิดแน่เห็นว่าขวมไว้ก็เลย ไฟเพิ่นนะ มันยามมันว่าแต่อัน
โอ้ย
ซาดในก็บ่เต็ม
ขวมขวมไว้อย่างดีเลยบ่ปิด
อืม
อืม
อืมขอทานทาน แซ่บ เขาว่าต้นนี้เอาห่านห่านเอาเก็บคักคักอยู่
คั่วปลาแล้วแล้วยังไปว่าผักจิ๋วเสียบมัน
อืม
จั่งนี้บ่ได้คั่วปลาเลยเนาะ
เนาะ อืม ต้มในผักติ๋วพอเลยฮะ
อืม ดูหัวปลาดุก
โอ้กินฮอด จานสังจานเพียงนี่
อืมกันตังแล้วบ่มาดอก บ่มีรายได้ อีหลีเด้อ
ธรรมดาเนาะ หาอะไรได้เนาะ
หาได้ อืม แหมดังโอก